สวัสดีค่ะ Welcome back to Dream Diary นะคะ ให้ทายว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ติ๊กตักติ๊กตักเราอยู่ที่ newyork และครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของเรานะคะ ที่มาที่ newyork แล้วก็หลังจากลงเครื่องมาเราก็หิวมากเลย เราก็ทำการ research มาแล้วนะคะว่าเราจะไปกินอะไรกันที่ไหนกันดี ซึ่งเราจะมากินกันที่ร้านข้าวแกง ซึ่งร้านอยู่ตรงนู้นเนี่ยค่ะ ก็ร้านจะเปิด 11 โมง แต่ว่าตอนนี้เพิ่ง 10 โมงครึ่งเราก็ยังเหลือเวลาใช่ไหม ก็อยากให้ทุกคนติดตามว่า เราจะมาทำอะไรกันที่ newyork เราจะไปไหน จะไปกินอะไรก็อยากให้ทุกคนไปเที่ยวกับเรานะคะ
แล้วค่ะร้านข้าวแกงนะคะ ก็จะขายข้าวแกงเหมือนเมืองไทยเลย อันนี้เรามาก่อนเวลานิดหน่อยนะคะ ก็กับข้าวก็ยังออกมาไม่หมดดีนะคะ และนี่คือกับข้าวของเราที่เราสั่งมาแล้วนะคะ ทุกอย่างน่ากินมากๆ อย่างกับอยู่เมืองไทยเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็สั่งน้ำลำไยมาด้วย
ค่ะ เราได้อาหารมาแล้วนะคะ ก็มีนี่เลย ผัดหน่อไม้ ไข่พะโล้ แกงเขียวหวาน หมูทอด กะเพราหมูสับ เราจะมาชิมกัน Gonna taste. เหมือน I feel like I'm in Thailand right now. ดีอะแกงเขียวหวาน
That's so good.
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะเดินไป timesquare เนาะ ก็คือที่นี่แบบบางคนเขาก็ยังใส่แมสอยู่ บางคนก็ไม่ใส่ แต่ว่าตอนนี้ร้านอาหารแล้วก็แบบว่าพวกช้อปปิ้งอะไรเงี้ยที่เราจะเข้าอ่ะ เขาจะขอดูว่าเราได้ฉีดวัคซีนหรือยัง จะขอดูบัตรเนอะ ถ้าแบบยังไม่ฉีดก็กินในร้านไม่ได้ เข้าร้านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ timesquare แล้วเดินมาจากโรงแรมนิดเดียว คนเยอะมาก ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็เดินมาที่ Central Park นะคะ ซึ่งใครมา newyork เนี่ยก็ต้องแบบมา Central Park นะคะ ใหญ่มาก ไม่รู้จะเดินไปทางไหนเนี่ยก็มองไปรอบๆก็จะแบบว่า มีตึกมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบคนเขาก็จะมาขี่จักรยานกันในนี้ มาวิ่งเอาหมามาเดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราก็ ไปเดินกันสักแป๊บหนึ่ง Yeah. Come on. ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงGrand Central Terminal นะคะ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนแบบ หัวลำโพงบ้านเราอะเนาะแบบเป็นสถานีรถไฟ ซึ่งแบบถ้าใครจะไปไหนก็จะมาขึ้นที่นี่แบบเหมือนหัวลำโพงเลย ดูสิสวยมากทุกคน ใหญ่โตหรูหราอลังการ อันนี้ก็คือหัวลำโพงที่อเมริกานะคะ ใน newyork สวยอยู่
และทริปนี้นะคะไมก้าตั้งใจจะมากินนิวยอร์กพิซซ่าเลยค่ะ เพราะนางชอบพิซซ่ามากๆ ดูสีหน้าสิสมใจแล้ว
ค่ะและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่แฮร์รี่พอตเตอร์ newyork ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน เขาเพิ่งเปิดได้ไม่นานนี้นะคะ เราจะไปดูกันแล้วว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไปกันเลย ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ butterbeer มาแล้วนี่ butterbeer จากแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ เราก็ซื้อ butterbeer กลับบ้านมาด้วยเป็นขวดเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย So good อร่อยมาก ชอบครีมข้างบน ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ Brooklyn Bridge นะ ร้อนมากตอนนี้ แล้วจากตรงนี้นะ เราก็สามารถมองเห็นเทพีเสรีภาพตรงนั้นได้นะคะ นี่เลย ตอนนี้นะ เราก็มาอยู่ที่สวนสาธารณะนะคะ ซึ่งสามารถมองเห็นวิวของ Brooklyn Bridge แล้วก็เกาะ manhattan ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่timesquare ในตอนกลางคืนเนอะก็แบบว่าแสงสีมากไฟแบบเหมือนตอนกลางวันเลย
ค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับทริป newyork นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย